มึงจะเอากับกูแน่ใช่ไหม
จะเอาวะเล่า
มึงจะเอาใช่ไหมล่ะ
ช่าง ดูรถผมหน่อยดิ
ฝากไว้ก่อน ครับผม
ดูรถให้หน่อยดิ
บ้าไอ้นี่มึงจะเอารถมาโชว์ไม่ดูคนเลยสวยรถมึงอะแรงด้วย
ไม่ใช่ไม่ถึงเนี่ยรถเนี่ยมันเป็นอะไร
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวสองเองสองคนอะไปนั่งรอที่เก้าอี้นู้นไป
ไปไป
เร็วด้วย
มันเป็นไรวะ
ไม่เคยซ่อมด้วยรุ่นเนี้ย กูรู้แล้วเป็นที่อะไร
เป็นที่ไร
ยางแบนเนี่ย แบนแป๊ดเลย
เฮ้ยมึงชวนอ่ะ
ชัวร์ปะยางก็หายแล้ว
งัดดิงัดดิ
กูก็งัดอยู่นี่ไงเนี่ย
อ่ามา
สร้างได้ซ่อมแล้วบ่นี่มันคือบ่ติด
ปะยางไง
มึงปะยาง รถกูเสียนี่มึงปะยางเดี๋ยวกูเพี้ยงไปนู่นไอ้ชีพพ่ายมึงเอาไปทำให้ไหมเลย
เออเดี๋ยวทำให้ใจเย็นใจเย็นนะไม่มีอะไร เป็นไงมึงล่ะปะยางเดี๋ยวกูทุบ
มันก็เห็นกูเห็นมันมันจะปะยางทำไมก็นั่นตัว กูงงคือกันล่ะ
เอาไงดีวะไอ้เฟิร์ส
อ๋อกูว่าเครื่องมันเก่า เราต้องทำความสะอาดมันก่อน
เครื่องเก่า
เออ
ทำไง
อ้าวมึงลืมอ่ะเรามีอะไร
อ๋อ
โอ้
ฝีมือไม่ทุเลาลงเลยวะ
แน่นอนจริงๆวะ มึงไปแอบซื้อมาใหม่มาเนี่ย
เป็นไง จะบ้าเหรอกูเพิ่งยิงเสร็จเมื่อกี้นี่
นี่เครื่องยนต์เป็นสิบสิบปีทำให้ขนาดนี้ชื่อเครื่องว่าอะไรนะ
บี Vapor
แบบเดียวกับยิงทรายปะเนี่ย
มันไม่เหมือนยิงทรายยิงทรายมันทำลายพื้นผิวไงแต่เครื่องตัวเนี้ยมันไม่ทำลายพื้นผิวและมันสามารถยิงโลหะได้แทบทุกชนิดเลย
อุ้ยป่ะประกอบ อ่า เรียบร้อยมา
เขาเท่าอ่ะเพื่อนรอบเนี้ย มึงดูเครื่องยนต์ดีนะ เงาสะอาดคือของใหม่เลยไหมใส่เวลาบ่โดนพร้อมสั่งเห็นจังไดนี่
เอ้าก็ทำได้อยู่แล้วนี่ เพราะเครื่อง B Vapor เป็นเครื่องทำความสะอาดชิ้นส่วนเครื่องยนต์ เพราะเรามี B Vapor เป็นเครื่องทำความสะอาดชิ้นส่วนเครื่องยนต์ที่ทันสมัยทำความสะอาดด้วยระบบ Vapor Brushing ที่ประหยัดเวลาเพราะเขามีสูตรเฉพาะที่ทำให้ชิ้นงานเงางามดูเหมือนใหม่อีกครั้งแถมยังเลือกเองได้อีกด้วยว่าอยากให้ใหม่ขนาดไหนไม่ทำลายพื้นผิวหรือกัดกร่อนชิ้นงานสามารถทำความสะอาดชิ้นส่วนที่เป็นยางพลาสติกอลูมิเนียมทองแดงทองเหลืองได้ทำความสะอาดเสร็จประกอบได้เลยไม่ต้องล้างเพิ่มหมดกังวลเรื่องสิ่งตกค้างในระบบแถมทาง B Vapor เขายังมีบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมอัปเกรดระบบให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าใช้เครื่องได้ทันสมัยและประหยัดเวลาซึ่งตอนนี้เขาพัฒนามีถึงสามรุ่นด้วยกัน หนึ่ง รุ่นคลาสสิก มีความคล่องตัวสูง สะดวกสบาย รองรับชิ้นงานได้หลากหลาย ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ รองรับการอัปเกรดในอนาคต การบำรุงรักษาง่าย ต้นทุนที่ใช้ต่ำ สอง บี ทู ประสิทธิภาพในการใช้งานสูง ราคาจับต้องได้ รองรับตัวขัดผิวได้หลากหลาย การบำรุงรักษาง่าย ค่าใช้จ่ายการ service ต่ำ ติดตั้งง่าย สาม บีคอน โฉบเฉี่ยว ดีไซน์หรู อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ความสะดวกสบายครบครัน ประสิทธิภาพในการใช้งานสูง ติดตั้งง่าย กระทัดรัด ใช้พื้นที่น้อย บำรุงรักษาง่าย ต้นทุนทำงานต่ำ
ใช่ลองมึงดู อ้าว สูเฮ็ดนี่ยังนี่ มันคือโบติด
ทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้ทำ
อ้าวแล้วซ่อมอะไรไปบ้าง
ขัดฝาเครื่องอย่างเดียว
ขัดฝาเครื่อง ขัดฝาเครื่องใช่ไหมฮะมึงขัดฝาเครื่องกูทำไมรถกูเสียมึงบ้าหรือเปล่ากูจะหวดหน้ามึงแทนย่าตอนเนี้ย
พี่ใจเย็น ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ก็กูเห็นฝามันสกปรกอันนี้กูหวังดีนะเว้ยมันมีทั้งคราบน้ำมันเครื่องเนี่ยและคราบสนิมที่มันขัดไม่ออกมึงเห็นปะ
เออ
ไปเลยนะมึงเอารถไปซ่อมให้ไวเลยนะถ้ารอบนี้มึงยังเฮ็ดบ่ติดนี่กูสิเผาร้านมึง
จะเผาร้านเราเลยวะ
เอาไงดีวะ
ก็ต้องซ่อมให้ร้านก่อนพี่ใจเย็นก่อนนะครับ
ใจเย็นก่อนพี่ใจเย็น
อย่าเพิ่งเผาร้านผมนะครับ
เดี๋ยวซ่อมให้
พอ ไวเลยนะ
มันจะเผาร้านเราแล้วนะต้องเอาไงดีวะเนี่ย
มึงไม่ต้องพูดมากอะมึงรีบๆทำเถอะ
แล้วมึงก็มัวแต่ไปปะยางของมัน
ครั้งที่แล้วกูก็เคยทำแล้วมันก็สตาร์ทติดอะ
มึงลองดูใหม่ดิเนี่ยกูว่าจะเป็นแบบนี้แหละ
เฮ้ย สองรอบเลยได้เอิร์ธมันสิซ่อมให้เฮาได้บ่นี่ นั่นน่ะดิแม่งนี่ถ้ากูมีกุญแจนะนี่ นี่มึงคิดดูสิกูจะโคตรขนาดไหน แม่งก็เก่งเถอะวะว่าแต่กุญแจอยู่กับมึงแม่นบ่น้ำกูบ่มีนะ มึงไม่ได้เก็บกุญแจไว้เหรอ บ่กูบ่ได้เอามาอยู่กับมึงอะล่ะ ที่กูไม่มี เอา ชิบหาย
ชิบหาย
กูนึกว่ากุญแจอยู่นะมึง กูไม่ได้ถือก็มึงไม่ได้หยิบหมาไง กูบ่รู้กูก็ว่ามันมันเฮ็ดผิดแหม
มันเป็นอะไรถ้าเราซ่อมไม่ได้มันเผาร้านเราแน่น่ะ
นั่นน่ะดิ เอาไงวะ
พี่ช่างครับ
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมซ่อมให้แน่นอนพี่
ไอ้ครับไม่ต้องซ่อมแล้วล่ะครับ
ยังไม่ติดเลยพี่ใจเย็นนะ
ผมว่ารถมันไม่ได้เสียหรอกนะพี่
ก็มันยังไม่ติดเลยนะ
ผมลืมกุญแจมา
แจรถ
ไม่ได้เอามา
เอามาให้กูซ่อม
อืม
มาขู่เผาร้านนะ
อืม กูก็ไม่อยากจะย้อนวัยไปตอนอายุสิบเจ็ดสิบแปดด้วยสมัยรุ่นๆกูไม่อยากจะคุยหรอก
คุยมาแล้วไปเลย
เด็กเทคนิคเด็กอาชีวะ
เทคโน
เทคโนเทคมอกูเล่นมาหมดแล้วใครๆก็รู้ว่าชื่อเสียงเราสองคนเป็นแบบไหน
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนเราก็ไม่อยากจะทำอะไรเยอะเราก็เลิกมาแล้ว
เราก็อยู่ด้านมืดมานานแล้วด้วยนะ
แล้วเราเอาไงมัน เฮ้ย มึงไปไหน หนังก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็สามารถติดตามสั่งซื้อเครื่อง บี Vapor ได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ด้านบนเลยนะครับหรือไม่ก็ด้านล่างข้างใต้คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับคุณผู้ชมและวันนี้หัวกรวยขอตัวลาไปก่อนนะครับกับเครื่อง บี Vapor